ก่อนไปลุยกัน ผมขอแนะนำ Richman Shop Number 1 เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม wutheringwave ได้แล้วที่ Line Richman Shop ได้เลยนะครับ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line Richman Shop เติมในเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้ มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
มา ก็คือตามหัวข้อปกคลิปเลยนะทุกคนก็คือวันนี้เราจะมาเจาะลึก 3 คำทำนายของ Phrolova กันเนาะ ตรงนี้ผมก็จะ assume ไปก่อนนะว่าทุกคนอะ เล่นเนื้อเรื่อง จนถึงปัจจุบันแล้วเนาะแต่ถ้าใครที่ยัง ไม่ได้เล่นถึงปัจจุบันก็แวะไปฟังสรุปคลิปเนื้อเรื่อง ในช่องผมได้นะครับ อันนี้เนื้อเรื่องเรื่องที่เราจะพูดกันวันนี้เป็นตอน 2.0 เนาะแต่ตอนนี้ patch ปัจจุบันเป็น 2.2 แล้ว ก็อย่างที่บอกเนาะทุกคนเรื่องคำทำนายของ Phrolova เนี่ยมันก็มาจาก quest หลัก 2.0 โดยจะเป็นช่วงที่เราแล้วก็คาร์ลอตต้าแล้วก็น้องล็อกเซียเข้าโซโนโลโซเฟียไปต่อสู้กับ Phrolova เนาะหรือว่าเฮคาทีตัว มอนของเขาเนาะเป็นเฮคาทีนั่นเองแต่ก็คิดว่าหลายคนน่าจะไม่ได้สนใจ dialogue ช่วงนั้นเพราะว่า มันเป็น dialogue ที่เราอะสู้ไปด้วยแล้วก็ Phrolova มันก็พูดไปด้วย ก็จะมาแบบไวๆบางคนก็ อาจจะไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยจะมา เอามาเล่าให้ทุกคนฟังละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมานั่ง discuss กันว่าคำทำนายที่ Phrolova เล่าให้เราฟังเนี่ยจะมีผลต่อเนื้อเรื่องในอนาคตไหมหรือการที่เรากลับมาพูดคุยกันเรื่องนี้ตอน patch 2.2 ไปแล้วเนี่ย เราสามารถตีความเป็นอะไรได้อีกบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพูดเรื่องของคำทำนายของ Phrolova ผมว่าต้องเกริ่นเรื่องนี้ก่อนก็คือเรื่องของบทละครที่คณะละครเร่ร่อนเนี่ยเขาจะเอามาทำการแสดง ในงานคาร์นิวัลเนาะคือเดิมทีอ่ะเราแล้วก็คาร์ลต้าเนี่ยมีแผนที่จะช่วยคณะละครเร่ร่อนของแบนกับล็อกเซียอยู่แล้วโดยก็จะคือทำการแสดง ในงานคาร์นิวัลนั่นแหละ ซึ่งตัว เรื่องที่เขาเลือกมาจะทำการแสดงเนี่ยก็น่าจะเป็น feel เหมือนละครพื้นบ้านนะทุกคน ละครพื้นบ้านของลินาซิต้าเลยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเฟอร์เดลีนั่นแหละจากจุดนี้พอมานั่งคิดดีๆก็เลยให้แบบว่าให้ความรู้สึกว่าเฟอร์เดลีหรือ cartethyia น้อง cartethyia ของเราเนี่ยคือตอนนี้เรารู้เรื่องของน้องมาบ้างแล้วใช่ไหมครับทุกคนใน patch 2.2 แต่ผมก็เลยคิดว่าคือการที่คนเราอ่ะจะแบบว่ามีเรื่องเป็นตำนานแล้วเอามาเป็นเรื่องเล่านิทานให้ คนรุ่นหลังได้ฟังเยอะๆขนาดเนี้ยแสดงว่าเขาต้องทำผลงานอะไรที่มันประจักษ์ไว้มากจริงๆอ่ะ ถึงทำให้เป็นแบบเรื่องเล่าตำนานละครพื้นบ้านอะไรอย่างนี้แหละก็คือคอนเซปต์เนื้อเรื่องที่คณะละครเล่ร่อนหรือ The Full Troupe เนี่ยเขาจะเอาไปแสดงงานคาร์นิวัลเนี่ยเขาก็ตั้งธีมไว้ว่าจะเป็นละครพื้นบ้านละครเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเฟอร์ดาลีนั่นแหละซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าการแสดงของคณะละคร เล่ร่อนเนี่ยคือมันจะไม่มีบททุกคนไม่มีบทเลย มันจะเป็นการ improvise ล้วนๆ คือแค่แบบว่ามีเส้นเรื่องมีธีมเรื่องเฉยๆ แต่เขาจะไม่มีบท ซึ่งตัวโครงเรื่องที่เขาวางเอาไว้อะ ก็คือจะมี เป็น pattern แบบนี้เลย ก็คือว่า เส้นเรื่องคือบอกว่า Holy Maiden น่ะถูก Demon King จับตัวไปทุกคนจำชื่อไว้ก่อนนะ Holy Maiden ก็คือในที่นี้ก็คือตัวเฟอร์เดลีนั่นแหละHoly Maiden ถูก Demon King จับตัวไป แล้วก็เลยมีฮีโร่ผู้กล้าหาญ2คนมารับภารกิจที่จะไปปราบ Demon King แล้วก็ช่วยเหลือ Holy Maiden กลับมา ซึ่งฮีโร่ผู้กล้าหาญ2คนนั้นน่ะคนที่ไปรับบทนั้นก็คือโรเวอร์กับคาร์ลอตตาใช่ไหมทุกคน พอมีฮีโร่มา รับภารกิจแล้วก็ช่วย Holy Maiden แล้วอะก็ไปเผชิญหน้ากับ Demon King ตีกับ Demon King ชนะเสร็จก็รอคอยการกลับมาของ Holy Maiden แล้วก็ Happy Ending อันนี้คือโครงเรื่องที่ ตัวคณะละครเล่ร่อนเขาวางไว้ว่าจะทำการแสดงตอนเทศกาลงานคาร์นิวัล มันเป็นแบบนี้พอถึงวันงานคาร์นิวัลจริงๆอ่ะมันก็มีการแสดงขึ้นมาจริงๆก็คือเราก็ลองนึกภาพตามนะทุกคนก็คือ มันก็เริ่มที่เป็นฉากที่เรา หลังเราเจอ Phrolova ใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีการแสดงขึ้นมา แบรนด์ก็จะเป็นคนพากย์อยู่เรื่อยๆมันก็พากย์ฉากตั้งแต่ เนื้อเรื่องว่าตั้งแต่ Holy Maiden ถูก Demon King จับตัวไปแล้วก็เปิดตัวเรากับคาร์ลอตต้ามาเป็นฮีโร่ผู้กล้า แล้วก็ตีกับสมุนของ Phrolova ที่รับบทประหนึ่งว่าเป็น Demon King นะแต่พอถึงตรงจุดตรงเนี้ยว่าแบบว่ากำลังจะรอคอยการกลับมาของ Holy Maiden เนี่ย Phrolova มันช็อต feel มันบอกว่า คือคิดว่าตอนจบอ่ะมันจะ สวยงามแบบนั้นจริงๆหรอ ช็อต feel เราอะไรเงี้ยแล้วก็พาเราเข้าไปอยู่ใน Sonorosphere เป็น dungeon ของนางเนาะซึ่งคำทำนายที่ Phrolova พูดไปตอนเราตีเนี่ยสรุปออกมาคือมันมีทั้งหมด3คำทำนายนั่นแหละซึ่งถ้าแบบสรุปแบบสั้นๆก่อนนะก็คือ คำทำนายที่1ก็คือเรื่องของการเสด็จสู่บัลลังก์อันนี้ผมอาจจะใช้คำเวอร์ไปนะ ก็คือเป็นการแบบก้าวเข้าสู่บัลลังก์ผ่านการสังเวยจำไว้ก่อนนะแล้วก็คำทำนายที่2ก็คือ เกราะแห่งอำนาจและความรักจากประชา คำทำนายที่3ก็คือความรุนแรงมันเกิดก่อกำเนิดด้วยความรุนแรงหมายถึงว่าความรุนแรงอ่ะมันก็จะจบด้วยความรุนแรงนั่นแหละ นี่คือ3คำทำนายที่ Phrolova พูดเอาไว้ในเฟส 2.0 นะครับอ่ะ เราค่อยๆไป ทีละคำทำนายเนาะทุกคน คำทำนายแรกอ่ะอย่างที่บอกก็คือเรื่องของการแบบว่าก้าวเข้าสู่บัลลังก์ผ่านการสังเวย ไอ้คำทำนายที่1เนี่ยการก้าวเข้าสู่บัลลังก์สู่การสังเวยเนี่ยใจความหลักที่ Phrolova มันเคยพูดเอาไว้มันก็คือเรื่องของการละทิ้งความรู้สึกละทิ้งเยื่อใย แล้วก็หากว่าปรารถนาที่จะขึ้นครองบัลลังก์ มันจะต้องสังเวยด้วยโลหิตต้องกวาดล้าง Holy Maiden และก็เหล่าผู้หลงผิดทั้งปวง ซึ่งตรงเนี้ยผมก็ลองตีความดูเนาะจากเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็จากแพทปัจจุบันอะไรเงี้ย ก็เลยตีอันนี้มันตีความไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ชัดเจนอยู่ก็คือไอตัวคำทำนายเนี้ยมันเหมือนจะเป็นการบอกว่าตัว Holy Maiden เนี่ยไม่ได้บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้แบบเหมือน Holy Maiden เนี่ยตกสู่ห้วงแห่งพลังนอกรีต แล้วก็การปลิดชีพนางคือเงื่อนไขแรกของการขึ้นครองอำนาจ ราชาจึงเริ่มต้นบนหนทางที่ชโลมไปด้วยโลหิตคือพอตีความไอ้ข้อนี้เสร็จอะผมก็เลยลองนึกไปตามเนื้อเรื่อง ว่าตอนที่มันก็น่าจะเป็นตอนที่เฟอร์เดเลียลุยเดี่ยวขึ้นไปทุกคนไปติดอยู่บนหอคอยเนาะตามเนื้อเรื่องถ้าสมมติใครที่ฟังอยู่แล้วงงๆก็ไปดูสรุปเนื้อเรื่องเพิ่มเติมได้นะครับจากตรงนี้ซึ่งในมุมมองของกองกำลังทหารอะหรือว่าคนของภาคีที่อยู่ตรงจุดสุดท้ายก่อนที่ เฟอร์เดลีจะขึ้นไปบนหอคอยสูงอะ มันก็น่าจะมองว่าเป็นเรื่องของการพลีชีพนั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดมองตามคำทำนายเนี่ยหลังจากที่เฟอร์เดลีขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยตัว Dark Tide ครั้งที่2มันก็สงบลงใช่ไหมทุกคนแล้วเฟอร์เดลีมันก็หายตัวไปด้วยแล้วก็กลายเป็นเฟลิโกขึ้นมาแทนอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะตีความเป็นแบบนั้นแต่จนถึงตอนเนี้ยสิ่งที่เราอ่ะยังไม่ได้คำตอบอ่ะก็คือเฟลิโกอ่ะมันขึ้นเป็นไพมัสอ่ะอย่างชอบธรรมหรือเปล่า ทุกคนคิดว่ามันขึ้นมาแบบชอบธรรมไหมหรือว่ามันแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเองเลย กับอีกคำถามหนึ่งก็คือตัวเฟลิโกเองอ่ะมันรู้ไหมว่า Sentinel อ่ะที่ตัวเองนับถืออ่ะเป็นตัวปลอม แบบมันรู้อยู่หรือเปล่าว่า Sentinel ที่มันนับถือเนี่ยก็ไม่ใช่ Imperator ที่แท้จริงอะไรอย่างนี้ จุดนี้ที่น่าสงสัยเพราะว่ามันเคยเคลมว่าเฟอร์ดารีเป็น Resonator ของเทรโนเดียนถ้ามันพูดแบบนี้แสดงว่าตัวมันก็น่าจะต้องรู้เรื่องอะไรมาบ้างใช่ไหมทุกคน หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะรู้แต่ก็แกล้งเป็นไม่รู้อะไรอย่างนี้ไปหรือเปล่า จุดนี้ก็ยังเป็นจุดที่ยังน่าสงสัยอยู่ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้คำตอบมากขึ้นเนาะหลังจากที่ patch ต่อๆไปมาแล้ว อันนี้คือเรื่องของการสังเวย ต้องกวาดล้าง Holy Maiden ใช่ไหม แล้วทีนี้มันจะมีเรื่องของการกวาดล้างผู้หลงผิดทั้งปวงด้วย ตรงจุดนี้ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นเรื่องของ Pilgrim Sail เดี๋ยวจุดเนี้ยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกที เพราะว่าไอตัวเรื่อง ของ การล่องเรือแสวงบุญเนี่ย มันมีบันทึกที่ละเอียดอยู่เหมือนกันครับ เป็นหน้ากระดาษที่เรารวบรวมได้ตรงเขตเกาะ Pentiment End ตรงแถวบริเวณเกาะที่เป็น Dragon of the Dirt อะแต่ว่าวันนี้ขอพูดเป็นแบบคร่าวๆก่อน ก็คือเดิมทีอะไอ concept เรื่องการเดินเรือแสวงบุญเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแหละทุกคน มันมีอยู่แล้วตามตำนานของท่านนโปลีที่2ใช่ไหมคือท่านนโปลีที่2เนี่ยเขาล่องเรือเพื่อไปแสวงบุญไปแสวงหาเอกตามคำสั่งสอนของ Imperator อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่การเดินเรือแสวงบุญครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีบันทึกว่ามันมีค่าใช้จ่ายแบบมหาศาลมาก รวมถึงแบบว่าการใช้กำลังคนด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลย หยุดไปช่วงหนึ่ง มันก็เลยหยุดไปแต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ตอนที่คานิวาลครั้งสุดท้ายอะเมื่อ10ปีก่อนเนี่ย อีตาลุงเฟลิโกเนี่ยมันก็เลยนำไอเรื่องของการล่องเรือ Pilgrim Sail เนี่ยมาตีความใหม่ว่าแบบว่า มาบอกทุกคนว่าการเดินเรือเนี่ยมันก็ตามตำนานเนี่ยคือไปแสวงบุญนะอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันคือเป็นการอะไรทุกคนยัดเยียดใช่ไหม เป็นการจัดการพวกที่เห็นต่างขับไล่ออกไปแล้วก็เอาไปให้มังกรกินเนาะเอาไปให้มังกรกินบ้างทำให้เรือล่มบ้างเนี่ยก็คือเป็นการแบบว่ากำจัดพวกหลงผิดทั้งปวงตามคำทำนายประมาณนี้โอเคก็คือ ตัว คำทำนายแรกเนี่ย ก็ถ้าผมจะอนุมานเนี่ยผมก็สามารถอนุมานได้ว่าคำทำนายเนี้ยมันเกิดขึ้นไปแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วเนาะ ไปทีนี้เราไปดูอันที่2กันทุกคน คำทำนายที่2เนี่ยเป็นเรื่องที่ชื่อว่า กฎที่ไม่สามารถเอาชนะได้ใจความหลักของคำทำนายเนี้ยที่ Phrolova มันพูดอ่ะก็คือไม่มีมนุษย์หน้าไหนเนี่ยจะทำอันตรายราชาได้ และประชาชนจะยอมรับพระองค์ด้วยความเคารพศรัทธาถ้าตีความก็คือเมื่อ Holy Maiden มันถูกกำจัดไปแล้วตัวราชาหรือว่า Demon King เนี่ยจะไม่มีศัตรูเลยอยู่ในหมู่มวลมนุษย์พลังของเขาก็จะไร้เทียมทานแล้วก็ได้รับการยกย่องจากผู้คนว่าเป็นกษัตริย์ที่ชอบธรรมถ้าลองตีความจากเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนาะเราก็อาจจะตีเป็นแบบนี้ได้ทุกคนก็คือสิ่งนี้คือแสดงถึงอำนาจที่แตะต้องไม่ได้เลยของเฟลิโกแล้วก็อำนาจของภาคี เพราะว่าหลายๆตัวละครที่ส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ที่คณะละครเร่ร่อนอ่ะเราก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบนหรือว่าล็อกเซียหรือว่าลุงอัพก็ตามเนาะหรือคนอื่นๆอ่ะที่มีการคิดเห็นต่างเนี่ยตอนนี้ก็คือจะโดนส่งออกมาขึ้นเรือแสวงบุญเนาะใช่ไหมทำให้การที่แบบคนมันโดนส่งขึ้นเรือไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ประชาชนทั่วไปอ่ะเขาก็เริ่มกลัวหวาดกลัวแล้วไง ก็เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าทำอะไรที่ผิดไปจากคำสั่งสอนไม่กล้าตั้งคำถามกับการกระทำต่างๆอะไรเงี้ยใช่ไหม ซึ่งมันก็เลยไปสอดคล้องก่อนที่เราจะได้มาเยือนลินาซิตาผมก็เลยอนุมานเนาะว่าสถานะการเนี้ยมันก็เกิดขึ้นแล้วเหมือนกันคำทำนายที่2ข้อที่จะ น่าขบคิดกันเนี่ยก็คือ ข้อที่3ทุกคนข้อที่3เนี่ยมันคือเรื่องของความรุนแรงก็จะก่อกำเนิดด้วยความรุนแรง feel แบบว่าเมื่อเริ่มต้นด้วยความรุนแรงแล้วมันก็จะจบที่ความรุนแรงนั่นแหละใจความหลักก็คือความสุขที่มันเคยได้มาจากความรุนแรงเนี่ยมันก็จะย่อมจบสิ้นด้วยความรุนแรงถ้าลองตีความแล้วก็คือแม้ราชาเนี่ยจะเคยได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผ่านเลือดผ่าน ไฟมาใช่ไหมแต่สุดท้ายอ่ะเส้นทางเนี้ยมันก็จะย่อมนำไปสู่ความพินาศอยู่ดีไม่มีตอนจบที่สงบสุขหรอกที่มันมาจากเลือดเนื้อคนอื่นอ่ะ มันก็จะมีแต่เพียงโศกนาฏกรรมที่รออยู่ไม่ว่าจะในฉากนี้หรือฉากไหน ทีนี้ผมก็เลย ตีความว่าคำทำนายเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตแพทต่อไปนี่แหละทุกคนก็คือคำทำนายที่3เนี่ยแหละที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เนาะคือมันอาจจะเป็นคำทำนายที่เป็นเหตุการณ์ในอนาคตแพท 2.4 ผมคิดว่าน่าจะ 2.4 นะไม่น่าจะ 2.3 แบบที่เราก็เคยเดาๆกันเนาะว่าแบบว่าเนื้อเรื่องต่อไปแต่มันน่าจะเป็นเรื่องของการ ไปจัดการกับภาคีแล้วเพราะว่าความจริงข้อเท็จจริงของเรื่อง Sentinel ก็เปิดเผยแล้ว แล้วก็ประเด็นเรื่องของเทพอะไรเงี้ยก็เคลียร์ไปพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเหลือประเด็นของภาคี Order of the Deep แล้วก็การฟื้นคืนศรัทธาคนเนาะเพราะคนลีนาซิต้าเนี่ยในระยะ10ปีเนี่ยเขาก็เชื่อกันมาว่า Sentinel ที่เขานับถือเนี่ยคือเป็นครึ่งม้าครึ่งปลาอะไรเงี้ยมันก็คงจะ ไม่ง่ายที่จะแบบว่าอยู่ๆไปเปลี่ยนความเชื่อคนเนาะก็อาจจะต้องมีการใช้ความรุนแรงหรือว่า วิธีใดๆที่จะต้องเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาซึ่งถ้าเป็นไปตามความเป็นไปตามคำทำนายที่ผมคิดนะมันก็จะต้อง มีความรุนแรงก่อกำเนิดด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าเนื้อเรื่องแพทอนาคตเนี่ยก็จะเป็นตามคำทำนายของ <laughs> Phrolova นั่นเอง ก็คือถ้าตามคำทำนายนี้สถานะตอนนี้เราต้องรอติดตามกันก่อนนะทุกคนว่ามันจะเป็นจริงตามคำทำนายของ Phrolova ไหม แต่ทีนี้ผมก็เลยมีคำถามแต่จริงๆคือมันเป็นคำถามที่ก็ง่ายไปเลยสำหรับทุกคนตอนนี้เนาะเพราะว่าวิเคราะห์ไปหมดแล้วแต่ทุกคนไม่ต้องเชื่อผมนะ ไม่ต้องเชื่อนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมคิดวิเคราะห์ในมุมของผมเองใช่ไหมแต่ว่า ถ้าทุกคนได้ลองฟังเอาแค่หัวข้อการทำเอาใจความของคำทำนายแต่ละข้อก็ได้ทุกคนคิดว่าคำทำนายของ <laughs> Phrolova หมายถึงเฟลิโกหรือว่าเลเวียธานในแง่ของราชา Demon King กด1ตอบเฟลิโกกด2ตอบเลเวียธานลองกดขึ้นมา